ประสบการณ์หรือว่าความสำเร็จอ่ะมันไม่ได้ง่ายๆจริงๆลองผิดลองถูกมาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของเรานะมันมีท้อบ้างก็โอเคแต่เราอย่ายอมแพ้ค่อยๆตั้งเป้าหมายเราทีละนิดอย่างอย่างตอนแรกสุดที่คุยกันยอดขายสามล้านบาทเรา happy ละเรามีเงินให้ลูกไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ยก็เราโอเคละพอความสำเร็จเราก็มีเป้าต่อไปถ้าเราตั้งเป้าใหญ่เลยบางทีพอมันไม่ถึงอ่ะมันอาจจะท้อตอนแรกสุดสโลแกนเรายังไม่ได้เป็น
อืม
Playmore fun more นะครับเราเป็น Playmore don't give up เราต้องอย่ายอมแพ้
เอาสมมติฐานตรงนั้นที่เราคิดว่า Playmore และ ดี เอ็น เอ แบบนี้ขายได้มันต้องมีคนที่อยากจะมีสินค้าอยู่ในใจเนี่ยความสนุกนี้มันต้องอยู่กับคนได้ Playmore ก็เลยทำจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้มาออกเฉลี่ยกับทุกอาทิตย์ได้เนี่ยว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นมาตรวัดหนึ่งอันว่าเฮ้ยสมมติฐานณวันนั้นจนถึงวันนี้มันก็มีคนตอบรับที่สามารถทำให้เราออกสินค้าได้มากกว่าสามร้อยรายการได้
ลูกอมแตงโมสุดฮิต กัมมี่ราเมงสุด create ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแบรนด์ที่มีชื่อว่า Playmore นั่นเอง และ Playmore เนี่ยนะครับก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้บริษัทที่มีชื่อว่า Evermore จำกัดนั่นเองนะครับ โดยบริษัท Evermore เนี่ยนะครับก็เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปี มี Product มากกว่า สามร้อย เอส เค ยู และเติบโตไปในมากกว่า สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมดนี้เขาคิดได้ยังไง มีไอเดีย create แบบนี้มาตลอดตลอดออกมาได้อย่างไร เราไปติดตามกันดูได้เลยครับ Evermore นี่คือตั้งใจตั้งมาเพื่อทำขนมเลยมาตั้งแต่แรก
เราตั้งใจเพื่อทำสินค้ากลุ่มฟู้ดก่อนตั้งแต่แรกต้องบอกกลุ่มเนี่ยขนมขนมอาหารแต่ยังไม่รู้ว่าตอนนั้นเพราะ
อืม
Playmore ไม่ได้คลอดซึ่งตอนแรกๆเราก็เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาของคนนี้เข้ามาทีคนนี้เข้ามาทีไปเสนอลูกค้าเสนอนู่นเสนอโอ้ยกว่ากว่าจะมา กว่า
Evermore Evermore ปีแรกยังไม่เป็น Playmore ด้วยใช่ยังจำช่วงแรกเลยก่อนจะเป็น Playmore นะครับ
ครับ
เอาสินค้าไปร้อยชนิดน่ะ
อืม
ร้อย item ร้อย เอส เค ยู ตกหมดเลย
ใช่
แต่ไม่ได้
สรุปมันไม่ไม่ไม่โดนใจเขาใช่
ไม่ผ่านเออ
ก็ลูกลูกค้าหลายๆที่แล้วแต่ว่าใครสนใจยังไงบ้างเราก็พยายามจะคิดว่ากลุ่มเนี้ยประมาณนี้สินค้าตัวนี้มันน่าจะนำเสนอเราได้ณตอนนั้นอาจจะไม่ถึงกับร้อยแล้วไม่ได้เลยอาจจะมีสนใจสักสองตัวอย่างเงี้ยดีกว่าจากร้อยแต่ท้ายสุดก็เหมือนไม่ผ่านด่านสุดท้ายอะไรเงี้ยแล้วก็ตีตกมาอีกอะไรเงี้ยจนเราก็ต้องกลับมานั่งคิดเฮ้ยทำไมแบรนด์คนนี้เข้ามาเขาก็มีข้อดีตรงนี้นะเออแต่เขาก็ไม่เอาเพราะอะไรไอ้แบรนด์นี้มาทำไมเขาไม่เอาเพราะอะไรอะไรเงี้ยจนจริงๆแล้วเราก็เริ่มมองแล้วดูว่าเฮ้ยหนึ่งแบรนด์เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์แล้วก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยเราก็ทำแบรนด์ที่มัน
เออ อืม อืม
ตอบโจทย์ณเวลานั้นเลยแล้วกันที่เราคิดว่ามันน่าจะใช่
อืม อ๋อ
สมมติฐานนี้แหละมันน่าจะใช่ก็เลยเป็นที่มาว่า Playmore ก็เลยได้บังเกิดขึ้นณเวลานั้น
อืม
ตอนแรกถ้าเกิดเราเราไปเอาสินค้าคนอื่นเข้ามาทำอ่ะบางทีมันก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบโจทย์เราเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบจริง
อ่า ฮะ
สิ่งที่เราคิดว่ามันใช่จริง แต่พอเราออกสินค้าของเราเองเป็นแบรนด์เราเองเนี้ย มันตอบโจทย์เราหมดเลย
แล้วทำไมต้องเป็นธุรกิจขนม มองเห็นช่องทางอะไรในธุรกิจขนมว่าเป็นธุรกิจที่น่าจะมีคนซื้อเยอะหรือว่ามันเกิดจากอะไรทำไมเราถึงเข้ามาในธุรกิจขนมอ่ะ
ผมก็อยู่ในวงการขนมมาก่อนมีวิชาแล้วกันมีวิชาแก่กล้านิดนึงในการว่าถ้าเกิดเราจะไปเริ่มต้นอะไรก่อนเลยเนี่ยกับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วรู้บ้างจะอาจจะถูกหรือผิดอย่างน้อยเคยมีประสบการณ์มาก่อนนะครับ
อ่าฮะ อืม
เลยคิดว่าชวนป๊อกว่าเริ่มตรงนี้แหละเริ่มขนมนี่แหละ
อ๋อก็เลยมามาทำขนมแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของของการที่มาตั้ง Evermore แล้วก็ทำให้เกิด Playmore เกิดขึ้น
ขนมที่อยู่ในตลาดเนี่ย
ฮะ
จริงๆแล้วก็จริงๆก็มีรายใหญ่ๆอยู่เยอะมาก
อืมจริง
แต่จริงๆแล้วรายใหญ่ๆเขาก็ก็มีมีความแข็งแรงแต่ละคน และเราก็คิดว่าจากความแข็งแรงนั้นแหละมันน่าจะมีอะไรที่มันสร้างความต่างได้ด้วยเหมือนกันเราก็เลยคิดว่าเราจะต้องสร้างแบรนด์หนึ่งแบรนด์ที่ต้องสนุก
มีจินตนาการไม่ใช่แบบมาแบบแบนๆแฟตๆเราเลยเราเรามาเติมเค้กก้อนของ
อ่าฮะ อืม
อุตสาหกรรมขนมขึ้นมาด้วยครับตอนนั้น
คือความตั้งใจเราเราคิดว่าเราคงไม่เราคงไม่กล้าพอที่จะ ไปแบ่งเค้ก รายใหญ่ๆมาแต่ตอนเราคิดว่า
อืม
เราสามารถทำให้เค้กก้อนนี้ใหญ่ขึ้นแล้วเราก็ไปเอาส่วนนั้นแหละที่คิดว่าทำให้น่าจะใหญ่ขึ้นมาได้ตอนนั้นเราพยายามจะมองว่าเฮ้ย ในทุกวัยมันต้องมีความสนุกสนุกแบบเด็กก็มี
อ่า
สนุกแบบวัยรุ่นก็ต้องมีสนุกแบบเพิ่งเริ่มทำงานจะเป็นยังไงสนุกแบบกลางคนหน่อยสนุกแบบสี่ห้าสิบจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมันมีความสนุกในนัยยะของตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ความสนุกตรงนั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่เราแปลงความสนุกตรงนั้นเนี่ยมาเป็นสินค้าของเราสามารถ engage กับมันได้และสนุกกับมันไปได้ด้วย
อืม
อันนี้เอามาต่อได้อันนี้เอาไปเล่นได้อันนี้ไปทำคอนเทนต์ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละ
อืม
แต่ก่อนตอนยุคยุคแรกๆเราเราก็จะมีลูกอมสตรอเบอรี่
อ่า
เลมอนองุ่นอย่างเงี้ยไม่มีใครคิดถึงรสชาติแตงโมเราก็คิดว่าถ้าเราไปทำ
ฮะ
follow คนอื่นอ่ะมันก็ควรถ้าเกิดเป็นคนอื่นภาพ mindset อยู่แล้วสตรอเบอรี่ต้องไปลูกอมยี่ห้อนี้นะ
อืม
องุ่นต้องไปอีกยี่ห้อหนึ่งแต่แตงโมตอนนั้นมันจะไม่มีถ้าเราคิด
อ๋อ
คนแรกมันก็คือเรา
คือมันเหมือนกับว่าถ้าคนอื่นเนี่ยเขามี mindset ไว้อยู่แล้วว่าองุ่นมันต้องรสชาติแบบนี้ แล้วถ้าเราทำลูกอมองุ่นไปด้วยแล้วมันไม่ได้เหมือนกับของเดิมของแบรนด์อื่นที่เขาคุ้นเคยมันอาจจะทำให้แบรนด์เราดูไม่อร่อยดูไม่น่าสนใจแบบนี้ไหมเราก็เลยคิดอันใหม่ขึ้นมาเลย
ใช่ แล้วก็ลองลองคิดอันใหม่ถ้าล้มเหลวเป็นบทเรียนเราแต่ถ้ามันปังขึ้นมามันคือตำนานไง
อืม
ถ้าปังสุดของผมเลยนะครับมันก็ต้องเป็นลูกอมแตงโมนี่แหละ
ครับ
จริงๆเราเราอยากให้ทุกคนเรียกว่า Playmore ลูกอมแตงโมนะแต่พอการตลาดมันพูดคำว่าลูกอมแตงโมกลายเป็น generic name ละ อันนี้คือคือเรา
อ่า อ่า
ขวดสีแดงแดงฝาสีเขียวเขียวอ่าคือ Playmore ลูกอมแตงโมย้อนไปตอนนั้นนะ
ฮะ
ตอนที่ลูกอมแตงโมออกตอนแรกๆอ่ะยังไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นฮีโร่เลยตอนนั้นเราออกพร้อมกับลูกอมบ๊วยสองตัวความรู้สึกเราบ๊วยน่าจะน่าจะปังกว่าด้วย
ครับ
บ๊วยอัดเม็ดเนี่ยแหละเพราะคนตอนนั้นในตลาดไม่มีบ๊วยอัดเม็ด
น่าจะขายดี
อืม
ที่อร่อยและอยู่ในตลาดวงกว้างเนี่ยมันน้อยแต่ก่อนมันก็จะมีบ๊วยอัดเม็ดแต่ก็มันมีไม่กี่ยี่ห้อที่อยู่ในตลาดเราพยายามจะหาบ๊วยอัดเม็ดที่เราชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆรสชาติที่เราชอบมากๆแล้ว
อืม อืม
ตอนนั้นแบบเฮ้ยถ้าออกบ๊วยตัวเดียววางเข้าไปมันอาจจะไม่มีเพื่อนเนอะ
อืม
อืม
หาอีกตัวมาวางด้วยกันแล้วกันมันจะได้ดูแบบ
เออเอาตัวนี้
แล้วก็ทำให้มันต่างกันนิดนึง
ให้ให้มันต่างคนละแบบยังไงคนละคนละ
อ่า
target นะอย่างเงี้ยแต่ทั้งทั้งสองสอง
อืม
เอส เค ยู เนี่ยครับผ่านกระบวนการความคิดมาหมดละ
อ่า
ว่าอะไรควรจะเป็นยังไงเพียงแต่ตอนนั้นลูกอมแตงโมเนี่ยยังเป็นรองบ๊วยอยู่นิดนึง
อืม
แต่พอวางเข้าไปที่บอกทำไมมันท้าทายจริง
ฮะ
ตัวนั้นตอนแรกยังไม่ได้ไม่ได้ตั้ง target ว่ามันจะปังมากขนาดนี้แต่พอวางไปรสชาติถูกใจ
อืม
สีสัน packaging ถูกใจทุกอย่างอร่อยคนซื้อซ้ำๆแล้วยิ่งซ้ำๆเรื่อยๆเราเริ่มมีตลาดต่างประเทศซึ่งตอนนั้นนะเราเราไม่ได้แข่งเฉพาะในประเทศไทยละเราแข่งกับเจ้าถิ่นในประเทศนั้นๆเขาอาจจะมีลูกอมกัมมี่ในใจแต่เชื่อไหมครับว่าลูกอมแตงโมเนี่ยไปที่ไหนก็จะเป็นขายดีที่สุด
ฮะ อืม ฮะ
แต่จริงๆเรายังมีสินค้าพวกกลุ่มอื่นกลุ่มกัมมี่เรากัมมี่ของเราเนี่ยมันมีความลูกเล่นขี้เล่นและสร้างสรรค์อยู่เยอะมากจริงๆกัมมี่ซีรีส์เราออกมาน่าจะไม่ต่ำกว่าเกือบร้อยถึงสองร้อยตัวละแต่ละตัวมันก็จะมี character ที่ต่างเราปังในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ยมันออกมาก็ขายได้ออกมาคนก็อยากที่จะไป
อืม
engage กับมันอยากที่ไปเอาสินค้าตัวนี้มาแล้วได้มาทดลอง
อืม
ได้มาทำอะไรคอนเทนต์สนุกสนุกได้มาหาวิธีในการกินขนมในรูปแบบอื่นๆอ่าโอเคอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นความรู้สึกว่าจริงๆมันท้าทายมากนะที่อยู่ๆจะออกหลายอันมากเลย
อ่า เออ
แต่มีทุกๆอันก็จะมีแฟนคลับที่อยากจะรอ
อืม
แล้วก็เอาขนมของเราเนี่ยไปเล่นไปสร้างคอนเทนต์ไปหาเรื่องราวสนุกๆไปกับขนมเรา
อ๋อ
หรือจะเป็นกัมมี่เทปยาวๆยาวแบบยาวมากหกสิบเซน
ฮะ
สองฟุตอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็
เด็กก็ได้เล่นก่อนก่อน
เออคนก็เอาไปเล่น เห็นเห็นบอกว่าตัวกัมมี่เทปนี้มีเขาไปพันกับผลไม้อะไรอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
ช่วงหนึ่งมันเป็นไวรัล ดังเลยดังจนกระทั่งพวกผมเนี่ยสต็อกขาดเลย
อ๋อ อืม
ตอนนั้นตอนนั้นโต
สั่งไม่ทันครับ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในแค่อาทิตย์สองอาทิตย์อยู่ๆก็มีกระแสไวรัลมาจากต่างประเทศ
ฮะ
ที่เขาเอาพวกเนี่ยที่เป็นเหมือนลักษณะเป็นเทปเป็นเหมือน roll up อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เอามาห่อห่อห่อ แล้วก็ไปแช่แข็ง แล้วก็มีก็มีลูกค้าเนี่ยแหละครับไปทำเองเพราะจริงๆมันเกิดจาก
อืม
creativity
อืม
ถ้าแปลเป็นไทยมันน่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์
ครับ
ของของการที่ เราเราแค่แปลงความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ยออกไปในรูปแบบของขนมได้อย่างไร แบรนด์เราเนี่ย ดี เอ็น เอ มันค่อนข้างชัดแบรนด์ต้องมีความสนุกสมมติฐานของของการเกิดมาของ Playmore มันชัด
ฮะ
พอมันชัดปุ๊บเนี่ยแน่นอนมันก็จะต้องดึงคนที่เขามาร่วมทำงานให้มันชัดตามไปด้วยพอชัดตามไปด้วยเมื่อเกิดจากน้องๆในทีมนี่แหละทีมพัฒนาทีม
อืม
Creative ทีมไม่ว่าจะเป็นทีมการตลาดเองทีม Branding เองมารวมทำเวิร์กช็อป
อืมครับ
แล้วก็เอาไอเดียต่างๆมา pool อะไรที่จะกลายเป็น เทรนด์ของสินค้าอะไรที่มันอยู่ในกระแสเราจะแปลงเทรนด์เหล่านั้นยังไง กลายมาเป็นสินค้ายังไงเพื่อจะให้ตอบโจทย์แล้วเราคิดว่าเฮ้ยเรายังตอบโจทย์ของแบรนด์ตอบโจทย์ของทั้งลูกค้าและยังสร้างความสนุกได้ด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วเราก็แบ่ง Product เราง่ายๆเป็นสาม สามกลุ่มใหญ่ๆ
ครับ
Everyday Products
อืม
ก็ลูกอมกัมมี่ที่เราสามารถกินได้ทั่วทุกๆวันไม่เบื่อกินซ้ำได้ทุกวันอร่อยอะไรเงี้ยตัวต่อไปเป็น
ฮะ
Seasonal Seasonal Product สำคัญนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเทศกาลของของไทยหรือของต่างประเทศมันก็จะมี New Year Valentine Water Festival
ฮาโลวีน อะไรเงี้ย
สงกรานต์
ฮาโลวีนใช่
ฮาโลวีนอย่างเงี้ยครับคริสต์มาสเราก็จะทำสินค้าตาม
ฮะ
Seasonal ไป
ฮะ
และอีกอันหนึ่งที่พี่คิดว่าสำคัญเป็นกลยุทธ์ของ Evermore เลยก็คือ Tactical
Tactical เป็นยังไงฮะ
ใช่
อะไรก็ตามที่ต่อยอด ดี เอ็น เอ ของแบรนด์
อืมมันคิดว่ามันว้าวนะมันมันน่าจะมาปุ๊บแล้วมันมันน่าจะเป็นจุดสนใจ
อืม อ๋อ
แน่นอนบางอัน มันก็จะกลายไปเป็นทุกๆวันได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
Seasonal อาจจะเป็นเป็น Seasonal ทุกปีแต่ Tactical อาจจะ
อืม
สามารถเป็น Everyday ได้
อ๋อ
หรือบางทีมันก็จะมาปีละสามรอบเอาให้มันแบบมีสีสันให้มีสนุกให้มันมาเป็นซีรีส์เปลี่ยนซีรีส์สักสามซีรีส์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ
แต่ท้ายสุดเนี่ย แน่นอนมันก็จะเสริมความชัดของแบรนด์ให้มันมากขึ้นว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเราคือแบรนด์ความสนุกเราเป็นแบรนด์ที่ให้ความสนใจเรื่องของ
อืม
creativity จริงๆความคิดสร้างสรรค์ที่มันเกิดขึ้น
ทำยังไงให้พนักงานของเราหรือทีมงานของเราเขากล้าออกไอเดียฮะ
ถ้าอยู่ข้างนอกเราไม่มีคำว่าบอสแล้วกันเราเป็นพี่
อืม อ่า
เราเป็นพี่เป็นน้องแต่
ครับ
ระเบียบองค์กรหรือว่าระบบพวกการจัดอะไรของขององค์กรเราเราชัดเจนนะครับแต่ไปถึงความแน่นแฟ้นของเรา
อ่า แล้วเวลาเราปัดตกไอเดียบางไอเดียเนี่ยน้องๆน้อยใจที่นี่มีเป็นแบบนั้นไหมฮะ
ไอเดียสมัยก่อนเนี่ยแน่นอนเราเรามีไอเดียเยอะเราก็มีคลังไอเดียที่เยอะ
อืม
ไม่ออกปีนี้ก็อาจจะออกปีหน้า
อืมเก็บไว้ก่อน
มันมันก็ต้องโหวตกันพอควรท้ายสุดมันก็คือเป็นการโหวตด้วยกันนี่แหละ
อ่า
มันไม่คือมันไม่ต้องน้อยใจกันเพราะท้ายสุดก็คือการโหวตจากคนในทีมเองนี่แหละ
อืม
ที่คิดว่าตัวไหนที่น่าจะเหมาะที่สุดแต่จะสำคัญที่สุดอันนึงคือเราก็จะ work ค่อนข้างใกล้ชิดกับลูกค้าเรา
ครับ
นะครับที่เป็น retailer
อืม
ก็จะมีความที่เขาก็อยู่ในตลาดมานานมันเขาก็จะเป็นหนึ่งใน
อืม
voice สำคัญที่เราก็ต้องฟังว่าอันไหนน่าจะคิดว่าเป็นอันที่ไปได้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็คิดว่าอันเนี้ย
อืม
น่าจะใช่แล้วล่ะแบบแบบนี้รสชาติแบบนี้ดีไซน์แบบนี้ความสนุกแบบนี้ก็จะถูกสรุปณตอนนั้นว่าเฮ้ยอ่ะก็เหลือไอเดียนี้แหละน่าจะเป็นอันที่เราสามารถออกสินค้าสู่ตลาดได้
เออ
แทบเราแทบจะออกสินค้าใหม่ทุกสิบห้าวันอ่ะ
โอ้โห
จริงๆถ้าเอาตลอดสามปีที่ผ่านมาเราจะเอาสินค้าใหม่ทุกอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เรายังนิดไอเดียที่อยู่ในคลังเรามาเรื่อยๆไม่เป็นไรมาปุ๊บก็เก็บเข้าคลังเก็บเข้าคลังเข้าคิวไว้
ฮะ โอ้แล้วทางผู้ผลิตนี้ไม่เหนื่อยเลยฮะแบบเราต้องคิดทุก
เหนื่อยครับเหนื่อยต้องยอมรับเหนื่อยทุกคนทีมก็เหนื่อยแต่เราเรามีเรามีแผนล่วงหน้าสิบสามเดือนเราจะวางล่วงห้น้าว่าสินค้าเราแต่ละเดือน
ทุกอาทิตย์เนี่ย อ่า โอ
จะมีตัวไหนออก นี่คือการ plan นะครับจริงๆอาจจะออก
อ๋อ
ตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่เรา planning กันไว้ก่อน
อ๋อแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อในบริษัทนี้ต้องมีแบบ plan แล้วว่าอีกสิบสามเดือนหรืออีกประมาณครึ่งปีจะเกิดอะไรขึ้น
อีกทั้งปีหนึ่งข้างหน้า อีกทั้งทั้งปีข้างหน้าครับใช่
ไม่งั้นไม่งั้นในในการผลิตไม่ทัน
ใช่
อ๋อ
มันไม่ใช่พอเราเราไอเดียทำได้ปุ๊บสองเดือนออก ไม่ได้
ไม่ได้
ตัวใหม่ๆนี่ยังยังทำอาจจะต้องมีถึงหกเดือน ถ้ารวมทุกทุกกระบวนการ
อ๋อ
Tagline ของ Playmore จริงๆเราใช้คำพูดว่า Playmore fun more
อืม
ยิ่งเล่นยิ่งอร่อยเป็นอันที่เราพยายามจะสื่อสารให้คนรู้จักแบรนด์เราให้ได้ง่ายแล้วก็เข้าใจว่าเราพยายามทำอะไรเพราะฉะนั้น Playmore เราก็พยายามจะต้องสร้างประสบการณ์ในนี้ให้ได้ ในทุกๆโมเมนต์ของวัยและอายุของแต่ละคนก็เลยเป็นที่มาว่าตั้งแต่การออกแบบของเราทำยังไงให้มันโดดเด่นเนี่ยแหละทำยังไงให้ทุกสินค้าเนี่ยมันมีวิถียังไงที่ต้องให้ลูกค้ามีประสบการณ์ที่จะต้อง
อืม อืม
engage เข้ามาให้ได้แล้วก็มาทำจนมันเกิดคอนเทนต์ให้ได้มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่มันให้เกิดแคมเปญแบบสร้างความ funtainment ให้ได้ มันมีสนุกมันมีไวรัลเขาสามารถเกิดไอเดีย เกิดวิธีการที่จะคิดคลิปแบบนู้นทำอย่างนี้เอายิ่งแต่ที่เล่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาว่าเอ้ยมันเอาสินค้าของเราไปทำอะไรได้อีกไปต่อยอดความสนุกยังไงได้บ้างเสร็จแล้วได้แชร์ความสนุกนั้นให้คนอื่นได้ได้เห็นได้รู้ด้วยนะครับ
อืม
กลยุทธ์เรานะครับเวลาเวลาเราเราทำเข้าไปเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าเรามีส่วนร่วม
ฮะ
จะสังเกตว่าว่าตามสิ่งออนไลน์ที่เราเราทำทุกอย่างเข้าไปอ่ะอยากให้คนมีส่วนร่วมอยากให้คนซื้อเพย์มอไปไปเล่นเล่นแล้วสนุกสนุกยังไงอยากสนุกคนเดียวแชร์กับเพื่อน
อืม อืม
หรือแชร์เข้าออนไลน์ก็ได้ ให้เหมือนเหมือนว่า เพย์มอมันเป็น ตัวกลางให้คนมารวมๆกัน
การที่ทำให้ลูกค้ามีส่วนร่วมเนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในเทรนด์ของคนในยุคนี้นี่
ก็ก็ถามว่าจะเป็นเป็นเทรนด์ไหมก็น่าจะ ปัจจุบันคือทุกคนเป็นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้แล้วไง
เออ
ทุกคนไม่ได้จำเป็นฉันจะไม่ได้จำเป็นคือวันนี้ฉันสามารถแค่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาฉันก็กลายเป็นบุคคลของสังคมออนไลน์ได้ละ
อ่า
แล้วก็ฉันสามารถทำให้ตัวเองดังได้ในข้ามคืนถ้าคอนเทนต์นั้นๆมันปังจริงๆ
อะไรคือมาตรวัดที่พอจะวัดผลกันได้บ้างว่าเออเราเดินมาถึงจุดที่เราเชื่อว่าเราเดินมาถูกทางนะฮะ
จริงเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีเป้าหมายมากมายรู้สึกว่ายังอยู่ระหว่างทางนะครับ
ฮะ
แต่ถ้าลองถามว่าสิบปีที่ผ่านมาเราจะมองผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่คิดว่าเออน่าจะเป็น
อืม
milestone เล็กๆระหว่างทางซึ่งทำให้รู้สึกว่าเราเราผ่านพ้นมันมาได้เนี่ยผมว่าน่าจะเริ่มแบบสินค้าตัวแรกไงตอนนั้นเราเสนอเป็นร้อยจำได้จากตรงนั้นน่ะผ่านมาสิบปีผมว่า measurement อันหนึ่งคือว่าเราก็สามารถเอาสมมติฐานตรงนั้นที่เราคิดว่า Playmore และ ดี เอ็น เอ แบบเนี้ยมันต้องถูกขายได้มันต้องมีคนที่อยากจะมีสินค้าอยู่ในใจเนี่ยความสนุกนี้มันต้องอยู่กับคนได้
อืม
Playmore ก็เลยทำจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้มาออกเฉลี่ยกับทุกอาทิตย์ได้เนี่ยว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นมาตรวัดหนึ่งอันว่าเฮ้ยสมมติฐานณวันนั้นจนถึงวันนี้มันก็มีคนตอบรับที่สามารถทำให้เราออกสินค้าได้ได้ถี่ขนาดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
มาตรวัดต่อไปคือการยอมรับของลูกค้าก็คือเอาง่ายๆคนซื้อบ่อยๆคนซื้อซ้ำเรา happy สิ่งที่เราอยากทำต่อไปก็คือมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยละมันไปต่างชาติได้ไหม
อืม อืม
ต่างประเทศจะยอมรับเราหรือเปล่าซึ่งเราลองประเทศที่หนึ่งประเทศที่สองประเทศที่สามประเทศที่สี่เขายอมรับเรา
ตอนนี้กี่ประเทศแล้วฮะ
ตอนนี้น่าจะมาสิบเอ็ดประเทศแต่เรา target ว่าภายในปีสองพันยี่สิบหกเราอยากได้มากกว่ายี่สิบประเทศครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศส่วนไหนฮะแบบเอเชียด้วยกันหรือว่าไป
จริงๆเราเราเพิ่ง
ทั่วเลย
launch ที่แคนาดาเมื่อไตรมาสที่สี่ปีที่แล้ว
มีออสเตรเลีย
แล้วปีนี้เดือนที่แล้วเนี่ยเราเพิ่ง
นิว ครับ
launch ที่ที่ออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลีย
ซึ่งอันนี้ก็คืออีกหนึ่งมาตรวัดที่คุณเจสซี่หมายความว่าถ้ามองว่าเราประสบความสำเร็จก็คือคนซื้อต้องซื้อแล้วซื้อซ้ำแล้วก็มีโอกาสที่จะขยายไปต่างประเทศได้ด้วย
คืออาจจะต้องโอเคเรามองภาพในลักษณะว่า ดี เอ็น เอ อย่างเนี้ยมันไปได้ทั่วโลกแต่เรื่องของรายละเอียด
อืม
detail เล็กๆน้อยที่เราต้อง localize ในแต่ละประเทศเนี่ยเราก็ต้องทำด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ซึ่งตรงนี้ว่าน่าจะเป็นอาจจะเป็นมาตรวัดอันหนึ่งที่โอเค เราก็สามารถทำแบบนี้ duplicate ทำซ้ำในประเทศอื่นๆได้แล้วนะแล้วเราก็หวังว่าด้วยแนวคิดแบบนี้
ฮะ
รูปลักษณ์แบบนี้ ดี เอ็น เอ ของ Playmore แบบนี้สามารถที่จะออกไปได้ทุกประเทศตามที่เราตั้งใจไว้
อืม
และสิ่งที่ภูมิใจของเราคือ Playmore คือแบรนด์ของคนไทย
จากที่ทำธุรกิจมาสิบปีแล้วอยากให้ทั้งสองท่านลองแชร์ประสบการณ์หรือ learning บทเรียนที่ได้เรียนรู้จากการทำธุรกิจมาสิบปี
จริงๆแล้ว ประสบการณ์หรือว่าความสำเร็จอ่ะมันไม่ไม่ไม่ได้ง่ายๆจริงๆลองผิดลองถูกมากว่าจะมี Playmore กว่าจะก่อนจะตั้ง Evermore อีกยี่สิบปีในวงการขนมใช้เวลาสิบปีเรียนรู้แต่สิ่งที่ที่สำคัญที่สุดของเรานะคือมันมีท้อบ้างก็โอเคแต่เราอย่ายอมแพ้เราตั้งเป้าหมายเราค่อยๆทีละนิดอย่างอย่างตอนแรกสุดพี่ทำมาด้วยกันเนี่ยคุยกันยอดขายสามล้านบาทเรา
อืม
happy ละเรามีเงินให้ลูกไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ยก็เราโอเคละ
อืม
เราก็ตั้งเป้าตรงนั้นพอมันพอสำเร็จเราก็มีเป้าเป้าต่อไปถ้าเราตั้งเป้าใหญ่เลยบางทีพอมันไม่ถึงอ่ะมันอาจจะท้อเคยเลยบอกว่าตอนแรกสุดเราไม่สโลแกนเราไม่ได้เป็น
ฮะ อืม
Playmore fun more นะครับเราเป็น Playmore don't give up เราต้องอย่ายอมแพ้
เสื้อที่เราทำใส่เป็นชุดพนักงานเนี่ยข้างหลังจะเขียน tagline ว่าไม่ใช่ play more fun more ด้วยนะยุคแรกเราเขียนว่า don't give up
อืม
เพราะจริงๆเพราะเราเพราะเราไม่ give up
ฮะ
เพราะตอนนั้นเราแบบเรา เราเสนอเยอะเราพยายามจะคิดเราเจออุปสรรคปัญหาคือทุกคนพอมันเห็นณวันนี้อาจจะนึกว่า มันมาด้วยกลีบกุหลาบนะมันไม่ใช่
อืม
จริงๆแล้วมันต้อง มันต้อง don't give up จริงๆนะครับมันต้องแต่ยอมแพ้ตอนนั้นเราต้องคิดว่าต้องเดินต่อ set small goal เพื่อจะได้ celebrate กันได้เรื่อยๆ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆแต่อย่าดีใจนาน
อืม อ่า
พอแหละ เอาเป็นว่าจะได้เป็นกำลังใจสำหรับกันนิดหน่อยแต่เราก็พรุ่งนี้เริ่มใหม่
ครับ ครับ ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากๆนะคิดว่าผู้ชมหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้น่าจะได้แบบความรู้จากทั้งสองท่านนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์เนาะผมว่าผมว่าคีย์หลักๆที่เราได้ในวันนี้คือประสบการณ์เนาะรวมถึงเทคนิคในเรื่องของการทำให้องค์กรเนี่ยมันเป็นองค์กรที่มี ดี เอ็น เอ ของความครีเอทีฟเนาะความคิดสร้างสรรค์มานำทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันโดดเด่นและมี ดี เอ็น เอ แบบเนี้ยผมว่าเป็นธุรกิจที่มีความท้าทายนะผมว่าไอเดียต้องออกมากๆเลยออกเยอะๆเลยแล้วก็ทำยังไงให้เราสามารถที่จะนำคู่แข่งได้ตลอดเวลาก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากกับคนดูนะครับผม